ສະບາຍດີທຸกคน มื้อนี้ข้อยสิมาเฮ็ดอันนั้นลูกชิ้นเนื้องัวให้ทุกคนเบิ่ง นี่ก็คืออันแป้งปะตัดที่ข้อยใช้เด้อ บ้านเฮาบ่มีก็สามารถใช้เป็นแป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งสิงคโปร์ก็ได้ แล้วก็มีแป้งลูกชิ้นนี่ก็คือสิมีขายอยู่ดอกเนาะบ้านเฮาหั้นนะ ส่วนประกอบก็สิมีแป้งฟูสี่บ่วง แป้งปะตัดสิบสองบ่วง แป้งลูกชิ้นสี่บ่วง เกลือสามบ่วง น้ำตาลสามบ่วง พริกไทยดำหนึ่งบ่วง น้ำปลาแปดบ่วง ผงชูรสหรือว่าแป้งนัวอะไรเนาะหนึ่งบ่วง น้ำเย็นอีกห้าร้อยมิลลิลิตร บ่วงที่ข้อยใส่ตวงหั้นก็คือบ่วงอันกาแฟเด้อทุกคน ถ้าผู้ใดอั่นฟังบ่ทันก็สามารถเบิ่งอยู่ในทางเทิงก็ได้เด้อ นี่ข้อยสิขึ้นภาพให้เบิ่งนะส่วนประกอบ หลังจากนั้นข้อยก็จะนำเอาส่วนประกอบของข้อยมาผสมใส่กับซี้น ซี้นข้อยจะใส่เป็นซี้นเนื้อสดนี่สองกิโลเด้อทุกคน ข้อยเองก็จะมาผสมใส่กับเนื้อซี้นที่ข้อยเตรียมไว้เลย แล้วจากนั้นข้อยก็จะเอาเนื้อซี้นหั้นนะ เนื้อซี้นที่ข้อยคนแล้วข้อยจะมาบดเลยเด้ วิธีของข้อยหรือว่าสูตรของข้อย ข้อยจะบดเลย แล้วข้อยสิให้มันแหลกเท่าที่จะแหลกได้ว่าซั่นซะ บดแหลกแล้ว แล้วข้อยก็จะเอาไปแช่ตู้แข็งไว้หรือว่าช่องฟรีซนั่นแหละประมาณสามชั่วโมง ไว้สามชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นข้อยก็จะเอาฮอดเวลาแล้วข้อยจะเอาซี้นข้อยหั้นออกมา แล้วข้อยสิมาเอาไม้มาคนประมาณสิบนาทีเพื่อว่าให้เนื้อซี้นเฮามันแตกให้มันอันคายโตความเย็นออกไปหั้นนะ แล้วหลังจากนั้นข้อยก็จะมาค้างน้ำขึ้นให้มันให้มันเดือดหั้นนะ ให้มันเดือดพอประมาณแบบว่าบ่ให้มันร้อนแรงแล้วก็บ่ให้มันอ่อนแรงพอดีไฟปานกลางว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง แล้วข้อยก็จะมาปั้นนี่ ปั้นข้อยก็จะปั้นให้เบิ่งช้าๆนี่ก็คือข้อยสิใส่ซบมือเด้อ ข้อยจะใส่ซบมือหรือว่าถุงมืออะไรเนาะ ข้อยก็จะปั้นบ่งามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิปั้นไปเรื่อยๆนี่แหละนี่ ก็จะปั้นแบบนี้เลย ก็ใส่บ่วงมานะ บีบขึ้นมาบีบขึ้นมา ถ้าผู้ใดเฮ็ดใหม่เฮ็ดทำอิฐมันก็สิบ่ทันลึงดอก ข้อยเองก็บ่เก่งดอกทุกคนเอ้ย นี่แหละเนาะชีวิตการมาอยู่เมืองนอกก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็คันว่าเฮาสิไปซื้อเขาเจ้าก็มีขายอยู่ดอกแต่ว่ามันแพง เฮาก็เลยว่าเฮ็ดกินเองนี่ก็สำบายหนึ่งมาความสะอาดสองมาสองมาถ้าเฮาเฮ็ดกินเองหั้นนะเฮามักรสชาติใดเฮาก็ปรุงเอาโลดว่าซั่นซะเนาะ แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละนี่ถ้าสังเกตเบิ่งเด้อทุกคนนี่ เวลาเฮาเฮ็ดลงไปอันเฮาเฮาปิดลงไปแล้วนี่เฮาต้มลงไปแล้วนี่มันก็สิฟูขึ้นมาอันนี้นะเฮาก็สิคนๆเนี่ยฟูขึ้นมาบ่เอาถึงขั้นว่ามันแตกเด้อ แล้วก็ลูกชิ้นเฮามันจะฟูขึ้นมาแล้วนี่ก็แสดงว่าได้แหละก็จะอันคนๆเบิ่งนี่มันสิเด้งๆๆขึ้นมาเฮาก็ตักออกโลดนะ ตักออกแล้วเฮาก็เอาไปนอกใส่กับน้ำเย็นเลย ตักออกไปเรื่อยๆเฮาจะปั่นๆลงไปแล้วเฮาก็ตักตักออกไปนำว่าซั่นซะ คันเฮาปะไว้โดนมันสิแตกเด้มันสิบ่งามลูกชิ้นเฮาหั้นนะ แล้วก็แล้วพี่น้องนี่ข้อยก็จะเอามันนอกน้ำเย็นหรือว่าล้างน้ำเย็นแล้วก็แล้วก็เบิดเท่านั้น แล้วก็หลังจากนั้นข้อยก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ข้อยก็จะบ่มีสูตรหรือว่าวิธีดอกเด้อ ข้อยก็สิบ่ได้ถ่ายวิดีโอดอกมื้อนี้ อันแหละก็สิมาเฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเบิ่งซื่อๆเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยการใช้ชีวิตอยู่นี่ก็ได้ บ๊ายบายเด้อทุกคนเอ้ย พบกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย